สวัสดีค่ะ ท่านข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News กับดิฉันปาจารีสนสินพงค์ค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ร่วมบรรเทาความเดือดร้อนให้ประชาชนที่มีภาระค่าไฟฟ้าเพิ่มขึ้นจากมาตรการ Work from Home ของรัฐบาล เนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รอบใหม่ โดยผ่านมาตรการลดค่าไฟฟ้าเป็นเวลา สอง เดือนค่ะ
นายพานุมาตร ลิ้มสุวรรณ รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ร่วมชี้แจงมาตรการลดค่าไฟฟ้าเพื่อช่วยเหลือประชาชนจากการระบาดของโควิด สิบเก้า รอบใหม่ ให้แก่ผู้ใช้ไฟฟ้าในความรับผิดชอบของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ได้แก่ หนึ่ง ผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยประเภท หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ได้ใช้ไฟฟรี เก้าสิบ หน่วยแรกทุกราย ส่วนที่ใช้ไฟเกินหรือตั้งแต่หน่วยที่ เก้าสิบเอ็ด เป็นต้นไป คิดค่าไฟตามปกติสอง ผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทกิจการขนาดเล็กประเภท สอง ไม่รวมส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจจะได้ใช้ไฟฟรีไม่เกิน ห้าสิบ หน่วยแรก ส่วนที่ใช้ไฟเกินหรือตั้งแต่หน่วยที่ ห้าสิบเอ็ด เป็นต้นไปคิดค่าไฟตามปกติและยังให้ส่วนลดแก่ผู้ใช้ไฟประเภท หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง และ หนึ่งจุดสอง โดยกำหนดหน่วยการใช้ไฟฟ้าของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นฐานในการคิดเงิน เช่น กรณีการใช้ไฟฟ้าเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ น้อยกว่าหรือเท่ากับเดือนฐาน ให้คิดค่าไฟฟ้าตามหน่วยการใช้ไฟฟ้าจริงของเดือนนั้นส่วนกรณีการใช้ไฟฟ้าเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มากกว่าเดือนฐาน แต่ไม่เกิน ห้าร้อย หน่วย ให้คิดค่าไฟเท่ากับเดือนฐาน หากใช้ไฟเกิน ห้าร้อย หน่วย แต่ไม่เกิน หนึ่งพัน หน่วย หน่วยที่เกินจาก ห้าร้อย หน่วย จ่ายในอัตราส่วนลดร้อยละ ห้าสิบ และหากใช้ไฟฟ้ามากกว่า หนึ่งพัน หน่วย ส่วนที่เกินให้จ่ายในอัตราส่วนลดร้อยละ สามสิบ
ทาง PEA เราต้องการอำนวยความสะดวกกับพี่น้องประชาชนผู้ใช้ไฟทุกคนเลยจะทำ PEA Smart Plus เป็นแอปพลิเคชันที่จะอำนวยความสะดวกกับพี่น้องประชาชนผู้ใช้ไฟทุกคนนะครับ สามารถที่จะติดต่อ ใช้บริการกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเราได้ผ่านช่องทาง PEA Smart Plus สามารถสอบถามได้ตั้งแต่เรื่องขอสอบถามเรื่องของการใช้บริการ ค่ากระแสไฟฟ้า หรือจะชำระเงิน หรือจะแจ้งกระแสไฟฟ้าขัดข้อง หรือจะทำธุรกิจก็สอบถามข้อมูลกับเราตรงนี้ได้ ที่สำคัญคือเป็นช่องทางในการสื่อสารข้อมูลสำคัญสำคัญให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบความเคลื่อนไหวของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคด้วย
สำหรับผู้ใช้ไฟจะได้รับสิทธิ์ส่วนลดค่าไฟฟ้าตามมาตรการ PEA ในรอบบิลประจำเดือนกุมภาพันธ์และมีนาคมปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ โดยอัตโนมัติไม่ต้องลงทะเบียนใดๆ อย่างไรก็ตามสามารถตรวจสอบความถูกต้องได้จากใบแจ้งค่าไฟฟ้า ซึ่งจะระบุไว้อย่างชัดเจน
การสนับสนุนการปรับลดค่าไฟของ PEA ในครั้งนี้ จะช่วยให้ประชาชนผู้ใช้ไฟในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ มีภาระค่าครองชีพที่ลดลงอีกครั้ง และยังเป็นการตอบสนองนโยบายของรัฐบาล และ PEA ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องประชาชนก้าวข้ามวิกฤตครั้งนี้ไปได้ด้วยกันค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ใหม่ทาง PEA News สำหรับวันนี้ดิฉันปจรีสนสินพงศ์ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ